สวัสดีครับ GM Artto มาอีกแล้ว เห็นในจอแล้วใช่ไหมว่าวันนี้เราจะมาโชว์อะไรกันนะ ก็เป็นปืน P90 ที่จะอยู่ในตู้ EVO ตั้งแต่วันที่ 13 ไปจนถึงไม่ใช่วันที่ 17 มกราไปจนถึง 13 กุมภาพันธ์นะครับ อยู่กันยาวๆไปเลยเหมือนเดิม ก็วันนี้เรามาพักไซตามะกันสักแป๊บมาดูตู้ EVO กันดีกว่า เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาน้องๆนะ เรามาเริ่มกันที่อันแรกเลยนะ สีฟ้าก่อน สีฟ้าถูกสุดรอบนี้สีฟ้าเนี่ยจะบวกระยะ 1 แม่นยำ 2 และลด magazine นะครับ ตัวนี้จะใช้ 2 หิน EVO และ 1 พิมพ์เขียวนี่ ธีมของรอบนี้ก็จะเป็นแนวแบบดีเจดนตรีอะไรเงี้ยนะ ข้างหน้ามันจะไม่ค่อยดีเจเท่าไหร่ ข้างหน้าเป็นสายฟ้า แต่ว่าข้างหลังเนี่ยก็จะมีแผ่นเสียงดีเจกับตัวเอฟเฟกต์นะ ตัวนี้ ถือที่ล็อบบี้ได้นะครับ ให้ดู ตัวที่แพงขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้จะใช้ทั้งหมด 3 หิน EVO และ 1 พิมพ์เขียว บวกระยะ 2 แม่นยำ 1 ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ อย่างที่บอกไปทุกครั้งเลยว่าความเร็วในการเคลื่อนที่เวลาลดเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลอะไร เนื่องจากว่าเราไม่ค่อยถือปืนวิ่งกันอยู่แล้วนะครับ ก็เหมือนได้ระยะ 2 กับแม่นยำมาฟรีๆตัวนี้ ตัวต่อมาตัวนี้จะใช้แพงขึ้นมานิดนึงคือ 5 พิมพ์เขียว ไม่ใช่ 5 หิน EVO และ3 พิมพ์เขียว5หิน EVO กับ 3 พิมพ์เขียวนะครับ ตัวนี้ก็บวก damage 1 แล้วก็เจาะเกราะ 2 ลดความเร็วในการ reload ต้องบอกว่าปืนนี้เป็นปืนที่เน้น damage แบบสุดๆนะ เนื่องจากว่า damage ก็เพิ่มมา 1 แถมยังได้เจาะเกราะเข้ามาอีก 2 ทำให้ยงคนที่ใส่เกราะเนี่ยแรงมากๆเลย ใครที่คิดว่าแบบตัวเองอัตราการยิงมันเพียงพอแล้วจะมาใช้ตัวนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าให้พี่แนะนำก็แน่นอนตัวนี้ตัวแพงสุดนะ7 หิน EVO และ 3 พิมพ์เขียว ตัวนี้บวก damage 2 อัตราในการยิง 1 ลด magazine ถ้าเทียบกับตัวที่ดีสุดในเกมตอนนี้อย่าง The Punisher พี่จะบอกว่ามันคงสูสีกัน แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนมากกว่านะครับ เนื่องจากว่า The Punisher เนี่ยได้ damage 1 อัตราการยิง 2 ก็ทำให้เรายิงรัวขึ้น แต่ว่า damage ก็จะเบาหน่อยนะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะทำให้ปืน SMG เนี่ยมี damage ที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างมาก คือบวก damage 2 แต่ว่าอัตราในการยิงบวกแค่ 1 อันนี้แล้วแต่เรานะว่าเรารักอันไหนชอบอันไหน เอาไปลองใช้ก็ได้ น้องบอกลองใช้ยังไงพี่แพงๆ ถ้าน้องยังไม่แน่ใจพี่แนะนำให้รอดูรีวิวจากพวกนักแข่งหรือว่าพวกสตรีมเมอร์ต่างๆนะครับที่เขาเล่นเก่งๆว่าเอ้ยเขาชอบตัวไหนมากกว่ากันนะครับ แต่ถ้าพี่ชอบก็ต้องตัวนี้แหละนะ นี่ให้ดูความอลังการของมัน 7 หิน EVO และ 3 พิมพ์เขียวนะครับ ตั้งแต่วันที่ 17 มกราไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์จบแล้ว ถือให้ดูก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย